เช้าวันนี้ที่วัดจันทราราม ตำบลวังแขม อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชร กรมควบคุมโรค กระทรวงสาธารณสุข จัดกิจกรรมโครงการรณรงค์เพื่อการส่งเสริมพฤติกรรมการป้องกันตนเอง ของเกษตรกรในการใช้สารเคมีกำจัดศัตรูพืช ภายใต้ชื่อ อ่านใส่ถอดทิ้ง ปลอดภัยจริง จากพิษสารเคมีกำจัดศัตรูพืช โดยนายแพทย์โสภณเมฆธน อธิบดีกรมควบคุมโรคเป็นประธานในพิธี มีนายสุรพลวานิชเสนี ผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร เป็นผู้กล่าวต้อนรับ และนายแพทย์นพพรชื่นกลิ่น รองอธิบดีกรมควบคุมโรค เป็นผู้กล่าวรายงาน โดยกิจกรรมนี้จัดขึ้นเนื่องจากปัญหาสารเคมีกำจัดศัตรูพืช เป็นปัญหาสำคัญที่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและสุขภาพของประชาชน ทั้งในส่วนของเกษตรกรและผู้บริโภค เพราะประเทศไทยเป็นประเทศที่มีการนำเข้าสารเคมีกำจัดศัตรูพืชเป็นปริมาณมาก และเพิ่มสูงขึ้นมาโดยตลอด การนำเข้าสารเคมีกำจัดศัตรูพืชดังกล่าว เข้ามาในการใช้การเกษตร ชี้ให้เห็นว่าอาชีพเกษตรกรรมมีความเสี่ยง เกิดผลกระทบต่อสุขภาพจากการใช้สารเคมีกำจัดศัตรูพืชอย่างแน่นอน หากไม่สามารถดูแลป้องกันตนเองได้อย่างเหมาะสม ด้วยเหตุนี้กรมควบคุมโรคจึงเป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบป้องกันเฝ้าระวังภัยสุขภาพเกี่ยวกับโรคจากการประกอบอาชีพและสิ่งแวดล้อม จึงจำเป็นต้องใช้การสื่อสารสู่สาธารณะที่มีประสิทธิภาพ เพื่อช่วยให้เกษตรกรสามารถลดการเจ็บป่วย และปัญหาสุขภาพจากการสัมผัสสารเคมีกำจัดศัตรูพืชได้ โดยการให้ความรู้ที่จำเป็น การสร้างความเข้าใจ การส่งเสริมพฤติกรรมที่ถูกต้องของเกษตรกร เกี่ยวกับการใช้สารเคมีกำจัดศัตรูพืชอย่างถูกต้อง ซึ่งกิจกรรมในวันนี้แบ่งออกเป็นสองช่วงคือ ช่วงแรกเป็นช่วงของพิธีเปิดงาน มีการเปิดวิดีทัศน์แนะนำโครงการ การเยี่ยมชมนิทรรศการจากองค์การบริหารส่วนตำบลวังแขม และนิทรรศการของกรมควบคุมโรค มีการมอบโล่เกียรติคุณให้แก่ผู้สนับสนุนการดำเนินงาน การมอบชุดอุปกรณ์ป้องกันปลอดภัย จริงจากสารพิษสารเคมี กำจัดศัตรูพืช แก่ผู้แทนเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการและพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือระหว่างกรมควบคุมโรคและจังหวัดกำแพงเพชร จากนั้นในช่วงที่สองเป็นการบันทึกเทปโทรทัศน์รายการเวทีประชาคมของสถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดพิษณุโลกในหัวข้อสารเคมีตกค้างในเกษตรกรปัญหาที่รอการแก้ไขโดยมีผู้ร่วมบันทึกเทปจำนวนสี่ท่านประกอบด้วยนายแพทย์โสภณเมฆธนอธิบดีกรมควบคุมโรคนายสุนทรรัตนากรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชรนายชัยวัฒน์พันวิทยากูลนายกองค์การบริหารส่วนตำบลวังแขมและผู้แทนจากเกษตรกรในพื้นที่โดยมีนายจักรพันชูเพชรเป็นผู้ดำเนินรายการซึ่งเนื้อหาสาระในการพูดคุยในครั้งนี้เน้นหนักไปในเรื่องของสุขภาพของเกษตรกรในพื้นที่ที่เกิดจากสารตกค้างจากสารพิษที่นำมาใช้ในการทำการเกษตร ตลอดจนแนวทางป้องกันและแก้ไขปัญหา ให้สามารถบรรเทาเบาบางลงได้ รวมถึงการทำการเกษตรโดยไม่ใช้สารเคมีของผู้แทนเกษตรกร ซึ่งได้ผลสัมฤทธิ์ที่ดี และไม่ก่อให้เกิดอันตรายต่อตนเองและผู้บริโภค ซึ่งกิจกรรมนี้จะสามารถเพิ่มพูนความรู้ ความเข้าใจ และสร้างความตระหนักถึงพิษภัยของสารเคมีกำจัดศัตรูพืช ซึ่งจะส่งผลให้เกษตรกรมีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม สุขภาพที่ถูกต้องเหมาะสม และยั่งยืนต่อไปได้นั่นเองค่ะ